เสียงธรรมชาติ ก็เป็นเสียง ธรรมอันหนึ่ง ที่ทำให้ เรา ไม่ปรุงแต่งเรื่องราวอะไรมากมาย ปรุงแต่งในจิตในใจของเรา พอได้รับเสียงเข้ามาก็ปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ เสียงไม่ดี เราก็ เกิดอารมณ์ ไม่พอใจขัดข้องหมองใจ เกิดอารมณ์ขุ่นเคืองเกิด กิเลสตัวโกรธก็กลับเข้ามาหาเราวกวนเข้ามาหาเราเกิดขึ้นที่ในจิตในใจความโกรธแสดงออกมา ทั้งทางหน้าตาทางวาจาทางกายทางวาจา แล้วก็แสดงความทุกข์ในใจขึ้นมาอีกอยู่ในความโกรธอยู่ในเสียงของเขา เพราะว่าเราไปปรุงไปแต่งขึ้นมา เป็นการสร้างกิเลสสร้างกรรมขึ้นมาต่อกันขึ้นไปอีกไม่พอใจเขาก็เป็นกรรมต่อกัน พระพุทธศาสนาจึงสอนเรื่องของเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร เรื่องของ ความฉลาดความฉลาดเฉลียวเราจะดึงเข้ามาเอาเรื่องไม่พอใจเอาเรื่องเสียงของเขาเข้ามาเป็นอารมณ์ของเราสร้างก่อความทุกข์ให้ตัวเองเกิดความไม่สบายใจให้ตัวเองก็ไม่เป็นการฉลาดแล้วก็หรือว่าจะเรียกว่าเป็นการโง่ เขาถ่มน้ำลายทิ้งแล้วก็ไปเลียกินของไม่ดีเขาพ่นออกมาออกจากปากเข้ามาเราก็ไปรับเอามา ก้มเลียกินน้ำลายเขากลืนกินน้ำลายเขาก็เป็นเชื้อโรคเป็นโรคเป็นภัย ขึ้นในร่างกายตัวเอง เกิดเป็นโรคเป็นภัยขึ้นในจิตในใจตัวเองอันนี้เรียกว่ากิเลสกิเลสแสดงผลขึ้นมากิเลสทำงานเครื่องจักรของกิเลสมันกำลังทำงานเต็มสูบของเรา มันแสดงอยู่ในหัวใจของเราก็คือทำงานมันผลิต เรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมาผลิตให้เกิดทุกข์ขึ้นมาอันนี้เป็นเครื่องจักรของกิเลสเครื่องจักรกลของกิเลสมันทำงานเต็มที่พออะไรป้อนเข้าไปมันก็พุ่งเข้าพุ่งเข้าเหมือนมันมีเชื้อเพลิงมันมี เชื้อไฟเข้ามาในตัวพุ่งเข้ามาหาเราพุ่งเข้ามา หาเราก็คือผลผลิตของมันอะไรที่มันไปกว้านหาไอ้พวกเชื้อเพลิงสิ่งป้อนมันต่างๆปัจจัยป้อนมันต่างๆมันก็ป้อนเข้ามาหากว้านเข้ามาหาลบเข้ามาดึงเข้ามาไปหากว้านเข้ามาเติมเข้าไปเติมเครื่องจักรของกิเลสให้มันทำงานได้สมบูรณ์ให้มันดีขึ้นไป มีสมุนเป็นอายตนะ เป็นหูเป็นตา เป็นตา นี่ก็สำคัญตามันสัมผัสสัมพันธ์มันเห็นนั่นเห็นนี่มันเห็นความปรุงแต่งเห็นรูปนั่นรูปนี้ทั้งรูปจริงรูปเสมือนจริงทุกวันนี้มันรูปเสมือนจริงมันก็เยอะก็คือรูปที่เหมือนจริงแต่ว่ามันเป็นรูปแค่เสมือนจริงมาจาก ระบบสื่อสารอินเทอร์เน็ตโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือมาจาก เฟซบุ๊กมาจากไลน์มาจาก TikTok มาจากนั้นจากเนี้ยเกิดเป็น ปัจจัยป้อนโรงงานกิเลสเหมือนกันแหละเนี่ยอันนี้ก็เป็นปัจจัยป้อนโรงงานกิเลสมันจะผลิตกิเลสได้ เต็มที่ขึ้นมาเหมือนกันปรุงแต่งอันนั้นอันนี้ปรุงแต่งรูปรูปหญิงรูปชายเห็นรูปนั้นรูปนี้ปรุงแต่งความสวยความงามปรุงแต่งเรื่องราคะตัณหาส่วนมากก็จะปรุงแต่งไปเรื่องราคะตัณหาถึงแม้ไม่ปรุงแต่งบางคนก็ส่งเสริมเรื่องราคะตัณหาออกมาใส่น้อยนุ่งน้อยใส่สั้นนุ่งสั้นรัดรูปรัดอะไรเข้าไปกลายเป็นปรุงแต่งเรื่องราคะตัณหาสำหรับคนที่ เครื่องจักร กำลังรอ เครื่องจักรของกิเลสกำลังรอ วัตถุดิบอยู่แล้วพอไป แตะต้องนิดหน่อยมันก็พุ่งเข้าไปอีกเกิดราคะตัณหาขึ้นมาในจิตในใจอันนี้พวกที่ส่งเสริมตั้งใจจะส่งเสริมตั้งใจจะล่อแหลมอยู่นี้มันก็เป็นบาปเป็นกรรมแก่เขาติดตัวเข้าไปเนี่ยคนที่ไปรับนี่หนักกว่านั้นอีกไปรับแล้วก็ไปสื่อสารแล้วก็เอามาปรุงแต่งเข้าไปอีกปรุงแต่งเป็นในจิตในใจตัวเองกลายเป็นทุกข์กลายเป็นความเดือดร้อนขึ้นมาสร้างความเดือดร้อนอันนี้แหละคือเรื่องของราคะตัณหาหรือว่าเรื่องของเครื่องจักรจักรแห่งกิเลสไปรับเรื่องราวเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาผ่านอายตนะเข้ามาอันนี้ถ้า ขนาดยังไม่มีความปรุงแต่งทางตาทางตาของเรามันก็ยังเกิดขึ้นไปเห็นสิ่งที่นั้นที่ถูกใจมันก็ชอบมันก็รักใคร่หลงไหลหรือว่าอยากจะได้อยากจะเอาอยากจะมีอยากจะดีอยากจะเด่นขึ้นไป มันก็เป็นทางของ สมุทัยสมุทัยก็คือเครื่องจักรผลิตกิเลสนี่นะทางของสมุทัยสมุทัยคือเครื่อง ผลิตกิเลสพอได้รับสิ่งป้อนสิ่งปัจจัยป้อนมันก็เกิดทุกข์ขึ้นมารับเอามาปรุงมาแต่งมานั่นมานี่ ถ้ามันยังไม่รู้ยังไม่เห็นว่าไอเนี่ยมัน เกิดขึ้นยังไงสังเกตขึ้นมาแล้วก็จับดูดูจิตช่วงที่มันกำลังปรุงกำลังแต่งหนักๆบางคน มีธรรมในการประพฤติปฏิบัติธรรมมีอุบายวิธีในการสอนตัวเองสอนตัวเองแม้กระทั่งการเดินบิณฑบาตเห็นนั่นเห็นนี่ปรุงแต่งอันนั้นนี่ตั้งแต่เช้าออกมาจน สายจนฉันฉันข้าวฉันจังหันสิ่งที่มันดูดูตาตัวเองไปเห็นรูปเห็นอาหารนั้นปรุงแต่งอันนั้นอันนี้ตัดความปรุงแต่งได้ไหมปรุงแต่งอันนี้มันน่าจะดีอันนี้มันจะเป็นอันนั้นอันเนี้ยสังเกตตอนนี้แหละสังเกตจับจุดตอนนี้มันจะเผลอตอนของกินนี่แหละมันถูกตาถูกปากถูกใจมันได้เลือกอาหารตัวนั้นจะดีตัวนี้จะอร่อยตัวนี้จะอันนั้นอันเนี้ยเนี่ยความเป็น ความเป็น เครื่อง ป้อนกิเลสมันเกิดขึ้นตอนนี้แหละมันเกิดกิเลสก็เกิดขึ้นมาตอนนี้ท่านจึงมีธุดงควัตรมาแก้กันแก้รับอาหารเฉพาะบิณฑบาตฉันเฉพาะบิณฑบาตตายพอดีถ้ามาพูดอยู่ที่นี่มันก็จะกิเลสมันจะตายถ้าไม่ใช่พระตายพระไม่ตายหรอกเพราะว่าท่านทำมานานแล้วบางรูปบางท่านท่านก็ทำมาตลอดหลวงปู่มั่นนี่พาทำข้อวัดอันนี้ก็เพื่อแก้อันนี้แหละ ลดความปรุงแต่งมันลงไปมันไม่มันไม่รู้จักคิดไม่รู้จักพิจารณาในการลดละกิเลสท่านก็เอา ธุดงควัตรเนี่ยพระธุดงค์พระธุดงค์ก็คือพระธุดงควัตรเนี่ยมาแก้กิเลสเครื่องแก้กิเลส รับอาหารเฉพาะตอนบิณฑบาต ไม่รับภัตตาหารอื่นที่เขามาส่งไอ้ที่มาให้เลือกให้ปรุงให้แต่งอยู่เนี่ยไม่เอาได้เฉพาะในบิณฑบาตในบิณฑบาตพอนะได้อะไรก็ฉันอันนั้นหรือว่ารับเฉพาะบาทเดียว อันนี้ก็เป็นการวิธีแก้ตัวของมันอีกขนาดแก้ขนาดนี้มันก็ยังไปเลือกอีกอะไรเขาใส่ถูกปากไม่ถูกปากอะไรเขาใส่อร่อยไม่อร่อยนี่เลือกแก้เรื่องของการกินแก้เรื่องของการปรุงแต่งด้วยดูอารมณ์ดูจิตตัวเอง ในช่วงที่มันกำลังเกิดกิเลสขึ้นมากำลังผลิต กิเลสขึ้นมากำลังหาปัจจัยป้อนมันกำลังหามันเป็นยังไงแส่สายหา สายหาต้องไปจะดึงเรื่องราวต่างๆมาเข้าสู่ กระบวนการผลิตกิเลสของมันมันเป็นยังไงดูจิตของเราตอนนั้นแหละจิตที่มันมีกิเลสชุ่มอยู่มันสร้างกิเลสมันปรุงแต่งอะไรขึ้นมาดูเข้าไปดูเข้าไปมันจะ สร้างไปถึงไหนส่วนมากมันไม่ดูมันดูดูไม่ทัน ไอ้ที่ไม่ทันก็คือสติมีไม่ทัน สติมีไม่ทันกิเลสสติมีไม่ทัน ความปรุงความแต่งการจะรับไม่รับการจะพิจารณาอยู่ในนี้มันไม่มีสติก่อนจะคิดก่อนจะพูดก่อนจะทำเนี่ยมันไม่มีสติ การมานั่งสมาธิการมาฝึกสมาธิการมาฝึกภาวนาก็คือมาฝึกสติ ตาหูจมูกจมูกลมลมกลิ่นลิ้นรสอะไรก็ว่าไปลิ้นรับรสอีกเข้ามาอีก เมื่อกี้นี่จากตามาสู่ลิ้นมาสู่ปากมาสู่ลิ้นมันเป็นยังไงมันเพลิดมันเพลินมันกินมันอร่อยมันอันนั้นอันนี้ ซึ่งความปรุงความแต่งของกิเลสเรามันเป็นยังไงมันว่าอะไรมันดีอย่างนั้นมันจะดีต่อร่างกายตรงนี้มันจะดีต่อกิเลสตรงนั้นตรงนี้มันปรุงแต่งให้เสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วก็อะไรเกิดขึ้นก็เกิดเป็นทุกข์เกิดเป็นทุกข์ในจิตในใจของเรานี่นะอ่ามันเกิด ความเคยชิน สิ่งที่มันเคยมาก็ผลิตขึ้นมาวันพรุ่งนี้ก็กระบวนการผลิตนี้ก็จะเกิดขึ้นมาอีกกระบวนการผลิตทาง กิเลสมันก็จะเกิดของเราขึ้นมาอีกปรุงแต่งอันนั้นอันนี้อันนี้ก็จะดีอันนั้นอันนี้ก็ไม่สนศีลสนธรรมเข้าไปละทีนี้ก็เห็นแก่ปากแก่ท้องเห็นแก่กินเห็นแก่นอนเติมเข้าไปอีกการนอนก็มาจากสัมผัสสัมพันธ์การได้นอนที่ ดีการได้นอนที่นุ่มที่สบายการนั้นการนี้ท่านจึงมีศีลมาห้ามเข้าไปอีก ศีลแปดเข้าฆราวาสให้รักษาศีลแปดไม่ให้นอนที่นุ่มสบาย สัมผัสสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงไปถึงการสัมผัสกายหญิงกายชายเข้าไปอีกอันนั้นก็ เป็นทางกิเลสใหญ่มันก็ทำให้คนติดเข้าไปมากเครื่อง ผูกเครื่องมัดรัดตึงเข้าไปอีกมาก โซ่ตรวนที่ผูกไว้หลวมๆเนี่ยอันตรายก็คือการรักลูกรักเมียการรักทรัพย์สมบัติการรัก ข้าวรักของอันนี้ดึงบุคคลไว้ได้อย่างมากมันก็เลยกลายเป็น ธรรมชาติทั้งทั้งที่เป็นธรรมชาติแต่ว่ามันมีเหตุผลในการแก้ธรรมชาติมันมีเหตุผลในความพอดีในความพอดีในความพองามของมันตาหูจมูกลิ้นกายใจใจมาสัมผัสเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือว่าเสียงเสียงที่มันถูกหูถูกกระทบโสตประสาทแล้วมันถูกใจมันนั่นมันเนี่ยทำให้ ความถูกใจทำให้ ที่มันไม่เป็นหลักเป็นไปตามหลักศีลเป็นไปตามหลักธรรมอันนี้ก็คือเป็นหลักของกิเลสขึ้นมาหลักของกิเลสเครื่องจักรของกิเลสก็เริ่มผลิตผลิตผลผลิตขึ้นมาเกิดเป็นความคิดเกิดเป็นความปรุงอันนั้นอันนี้ขึ้นมาเติมกันเข้ามาก็วกกลับมาถึงเสียงเสียงที่ไม่พอใจเสียงที่พอใจเข้าไปอีกเสียงที่เขาพูดเขาจะจาเขาก่นเขาด่าเราเขานั่นเขานี่เรามันก็กลายเป็นอารมณ์ขึ้นมาสร้างปรุงแต่งอารมณ์อันนี้ท่านจึงให้ สำรวมระวังอินทรีย์สำรวมระวังอินทรีย์ทั้งหก อายตนะทั้งหกอินทรีย์ทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยให้สำรวมระวังสำรวม สำรวมก็คือไม่ให้มันไม่ให้สิ่งที่มันจะมากระทบเนี่ยเกิดขึ้น สิ่งที่ไม่ดีไม่งามมันจะมากระทบให้สำรวมไว้ให้ระวังไว้ ให้ ในอินทรีย์ทั้งหก ตาจะมองท่านก็มีศีลห้ามเวลาเดินบิณฑบาตให้มองไม่เกินสามเมตรสาม อันนี้ก็ประมาณนี้ก็หลบตามองต่ำไม่ใช่จะหมุนมองหามองหน้าคนนั้นคนนี้หามองอันนั้นอันนี้ บ้านนั้นบ้านนี้เดินหมุนไปเหมือนคน บ้าเหมือนอะไรไปก็มีนั่นก็เรื่องของตาการหลบการพูดการจาเสียงอาจจะไปดังโบกโบกเวกเวกในหมู่บ้านในนั้นเนี้ยกิริยาอาการในเสกียวัตรในศีลของพระเนี่ยมันมีการใช้เสียงโบกโบกเวกเวกอันนั้นอันนี้คือการไม่สำรวมทางปากทางกายสำรวมไปแล้วทางวาจาสำรวมไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเกิดความสำรวมทางใจทางใจนี่คือสำรวมสังวระ ห้ามทาง เดินของกิเลสตัดทางเดินของกิเลสตัดทางเดินของปัจจัยป้อนเครื่องจักรของกิเลสไม่ให้มันผลิตขึ้นมาไอ้ที่ห้ามไว้ที่ท่านห้ามไว้เพราะว่าท่านไม่อยากให้ก่อทุกข์ขึ้นมาอีกไม่อยากให้กิเลสเสริมกิเลสให้มัน เครื่องจักรมันพุ่งเข้าไปอีกพุ่งเข้าไปเข้าไปมาสู่จิตใจตัวเองอันไปกระทบคนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้ก็เกิดกิเลสเข้าไปอีกคำพูดคำจาเราก็ไปส่งเข้าไปอีกไอ้คนหนึ่งมันก็พร้อมที่จะรับปัจจัยอยู่แล้วมันเอามาส่งมามันส่งมาเดี๋ยวกูจะรับให้ก็กลายเป็นเรื่องของกิเลสอ่าเดือดร้อนกันทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ พูดทั้งผู้รับทั้งผู้ตอบโต้ทั้งผู้อะไรก็เกิดเป็นกิเลสอันนี้ท่านจึงระงับดับต้อนกันไว้ทำยังไงมันจะระงับดับต้อนลงไว้ก็ให้ดูเรื่องราวอย่างนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นอยู่ในจิตในใจของเราในแต่ละวันในแต่ละวันโดยอาศัยของการภาวนา ก็จะอาศัย การภาวนานี้ฟังเทศน์ฟังธรรมศนาจากครูบาอาจารย์หลวงตา มหาบัวหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนท่านก็จะได้พาเทศพาธรรมแล้วก็เอามาฟังก่อนที่จะได้ทำข้อวัดปฏิบัติอะไรต่อไปหรือว่าก่อนที่จะได้ทำการทำงานฆราวาสญาติโยมจะออกไปทำการทำงานก็มีสติมี สัมปชัญญะเป็นเครื่องเตือนใจมีหลักธรรมมีหลักคิดหลักธรรมในการ ระงับดับกิเลสของตัวเองตัดทางทางแห่เดินของ กิเลสในใจตัวหรือว่าตัดกรรมเข้าไปอีกกรรมใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นสิ่งที่มันไม่ดีที่มันจะเกิดขึ้นมันจะเกิด กรรมทุกข์เกิด กรรมที่ทางไม่ดีกรรมบาปกรรมทุกข์กรรมบาปเกิดกรรมบาปเกิดกรรมที่มันไม่ดีก็ระงับดับกันลงไปในนี้ก็ ขอ พากัน นั่งนะทีนี้จะเปิดเทศแล้ว